หลวงพ่อริต้นขนอยในเดิมนี่ยังเ่าลูกขนอยมันติดยาตะกีตะกรนก็เียนเก่งอยู่พอสิสีที่ลหาปีล้วโอ้ยบกคอยเลยใส่เอวงนามเท่ายเือแล้วอย่าเพิงบารมีหลวงพ่อแน่จะเหตุจังไรจะให้อามาให้หลวงพ่อช้อนใส่เราลูกเจ้าอยู่ใส่ล้ว เฝืนมันยืนอยู่พ้นเพื่อมันมาถามเอ้ยมันน,นี่แน่ลูกเพคนกับเขามากกับฝุดกับฟัดเขามากผมยาวๆปุกบถึงปึ๊บึงกาบหลวงพ่อในลูกมันก็กกาบบ่เป็นแล้วก็ถึกเอาแต่มือลงถึงหัวมันก็บเลงอาตมาเลี้ยวเบิง่งโอ้ยเอาหลอดพอน้อวันนี้นอ้องพัดจักปีห้หรอ ถามที่เขปี้ยที่เขาเปี้บ่นาเป็นยังไรจังบาทที่มันจะใส่ลมครับมันเมาเหลาลงพอไปกระมูสลบ้องคืนเลยขอนอยว่าเมนมันตายขอนอยไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลให้ว่าสันว่ามันสิตายริโตนแม่บอกริโตนอยู่ครับดิโตนแม่ไปยังจะไปกินเหล้าก็ยัอองไงสังคมครับนี่นี่น ไม่ป้อนสมบอฮะแม่เคยป้อนลูกสมบอตเ,เอเอลูกละเอเอกินเขาา่าแสบกินเหล่าน้องจะเปกลูกนอแต่สีกินเขาแสบแม่ว่าสมบักก็บได้วารเนีครับแต่ก็ไปกัมูกับชินมูมูหนครับแ<อ>นเอา้าวหลวงพ่อถามแน่ยใดท้องแม่จะเดือนเกิดดื้อเสียขาสาวบอก เบอร์เชียวโ้บ่าว่าแม่นักทำไรเฮ้อโ้บพาว่าอยู่ในท้องแม่เนี่ยแม่นักทำไรยันหูหลูกยันแทงลูกเฮ้ยโอ้แล้วครับผมโมเคยเป็นแม่ห่วยบอกอันนี้มันก็แม่ควมมันที่มันบ่เคยเป็นแม่กับแม่ควมัน อยากหูว่าแม่นักบ่รนักนั่นเอาบอกเข่าเดอ้อหนุ่ยใหญ่ๆมามัดเด้อบอกเข่าอ่อนนั่นเราก็ใส่สินเบิง่งเจ้งสิหูว่าแม่นักทำไงผมบอกกันใส่เล้นนั่นเขาจะบอกผมเป็นเมื่ยไงไตเราได้บัตรเอาลูกพี่บามาให้เอาให้หลวงพ่อถามแน่เราว่างแม่ก็มูนี่ก็พ่อก็แม่นี่ก,ก็มูนี่หักไผหลายกว่านั่นทองกั้นเงิน สิไปหาทอากันจังไอหมูมันบ่ได้เลี้ยงมันก็เลี้ยงยุ้มันเลี้ยงเราโอ้ยเว้ยมันก็แม่นความมันหมูเลี้ยงเราบะเจ็บมากนี่เจ็บย้อนไผล่หระไปน้าหมูแล้วครับกรไปน้าหมูระพวยอยู่ยังสิมานอนโรงพยาบาลนี่หมูมาันยา่มบ่เรามันมาคราวเดียวมันือบอกว่าผมเป็นเที่ยวกันผมเฝ้าเด้อมันคือวอ่า,วา มันก็บกว่เนล้วธรหมดผู้บบ่าวมันก็เข้าไปหาผู้สาวมันแต่นั่นแล้วมันบอหักเขา้ามันก็หัาอยูยี่สิบ่าเขาบอหา่างนี่เขาก็มาย่ามยูเนี่ยมันเถียงขังๆคู่ๆมันหลงมูนะั่นนี่สังคมมันเป็นแนวนี้ <c oughs> อาตมามเหตุตรงไหนในอกจังงิรอเอาบอกกนนี้บวชได้นอก <c oughs> ก่อนกดพี่ยังเหล่าพี่เจบ้บ เดือนอยังเหล่าเดือนสีวันยังเหล่าวันเจนมันเกิดจังโมง่เฮาเท่าดิมันเกิดตอนงัวเขาคอขอ,ขอ้อยมาขี่ขันแม่นคว่ำลงพอกินแล้วก็นอนตีสองมาไปเยี่ยมห้อยกับพวกเขาเฮือนอ่านเบื้องตีพีตโต้นแม่บ่ล่ะพีต,นตน้นอยู่พี่ต้นือไปสั่นก็ยังไว้ซึงคม บ่้ำพ่นติดยาในไงพี่เจ้าวันจันท์เดือนสีโอ้ยเบืองไล่มือมือ,อ,มอคือดำแถะบุญเรืองครับหัวไล่มือนี่ตีตัวนี่อ๋าตะโทว่าไล่มือเศรษฐีตัวนี่แม่เมือ่อแม่มลูกเจ้าอิริยอยู่บอกก็ลูกขน้อยแล้วพอ่อกับแม่คือแหล่ลูกคือขาวก็จังว่าข,ขน้อย มันเกิดมากบอกคือหมู่เลยฟันก็ขึ้นตอนบางทีท่องมันก็ฟัน่าเขาเอาสอยเทีนบใงไงมาหายเลยเด๋อ้บอกอันนี้คนมีบุญตัวเออเฉพอะมันงามกูพอกูแม่เบิ้งยิ้มเบิ้งพุ่นกับข่ก็งามเสียไปใช้เหลียมหนึ่งเอาเสาไปฝามเป็นเบงเข่วเรื่องเงิยหัวเสียแขวไปเหลียหนึ่งโอ้จะได้เนาะคนมีบุญเด๋นี่หมาอ่มได้มันเกิดจะมือแรงนี่ เวเฮ็ดดีๆบอกอันนี้เป็นเศรษฐีเลยนี่แมนโม่ครับแม่นนี่นี่เบิ้งเศษไล่มือเนี่ยอาตมาก็ทำทาสีไปนี่เบิ้งไล่มือโตก็ไล่เบิ้งเฮาติดหรอมันไขายขกันได้นี่แมนโม่ครับแม่นถ้าโตัวบัวนี่สามพันษาสี่พันษาเขาดิโต้ซื้อออกไปตัวรวยลอยได้นี่ผู้สาวสีมามักงลอยได้นี่นี่รอึ้นแมนบ่ครับแม่นนี่เบิ้งตีนไล่มือโอ้ย เฉพาะงามกูพอกูอแม่ผู้สาวจ้าคนละเดียวนีเดี๋ยวนี้บ่มีเงินสิกี่ไม่หิวสามสี่คนเดี๋ยวนี้หายหมดก็หายตัวคนเมาหย่าใครจะมาหมักเอ้ยแต่งตัวดีๆเลยนี่มันหุ่นน่าแบบเลยนี่เอาบทสรุปพร้มถามหมู่ก่อนครับ <laughs> ว่าจะไปถามหมู่จังไดกระหมูกันนี่นะมันถิ่มกันมาไหนไหนกนระหลมูพ่อบขาเคยมีหมู เป็นยังสิพอมีหมู่น้วงพอก็เป็นหมู่มีหมู่ไว้หลุนมาคือกันน้องพอก็เป็นเล็กหน่อยมาคือกันก็บ่ราะใถิ่มพ่อถิ่มแม่เด้ยก็มแจะเอาพ่อเอาแม่เด้โต้กระเบิงตี้น่ะอยู่บ้านอันนี้มีจะคนบวชนั่นน่ะผู้นั้นบวชแต่ในบวชในสามภาษามีรถุมิลงสีเห็นบอแม่นยมนั่นน่ะบอกพ่อบอกอันนั้นเห็นบอมีรถุดมิลงสีเห็นบอน่ะเขาบวชสามภาษาแม่นยมแล้วก็อีกผู้นึงนั่นพ่อแม่แบงมรดกไหล่ไหลกูมูเราลักหนีมาบวชน้ำกันลักหนีมาเดี๋ยวนี้ไปใส ก็นั่นที่บุญบวชเขาบ่มี่จะถืว่าบุญบวชบ่มี่เลยหรือเจ้านั้นบารมีหลายเอาคือแต่ว่าหมาเกิดเจ้าแมลงมันอิ่มได้บุญเป็นธรรมดาเด้เบิ้งกับโจ๊กที่เรารอกก่อกโกแม่บ่ผมก็สงสัยอยู่ครับเออบ่สงสัยหรอกลูกบวชเลยเอาอดีดีบ่ครับอีดีนั่นล่ะให้ผมถามทุกมูลจะเป็นยังไงครับไ่ต้องถามหรอกเข้าซ่อมมึงโหลดเอาบวชเข้ามาปั๊บถามมูฮะเข้ามาตรงมาโหลดมาซื้อห่นมาฝากโหลดถ้าเป็นเชี่ยวก็นี่หรี ถามมันทางอีหลี่ถามมันทางอีเลียนมันบอกมาไก่หรอกพิสูจน์มูเลยเนาะบนมือีิล่ะมือีิมือดีเอาปนันมือเขาเอาเลยเอามือนีิล่ะเอาก็เอารัาเอาเอาแม่ไปไปเก็บดอกไม้ไว้ไปเก็บดอกพุธมาเ้อหาคู่ด้วยด้วยด้วยเพื่อนพ่อมันมาเมียพวกก็ออกไปพ่อมึงเอ้ยมัีพหนพ่อพ่กกับพัวโบผโบเขามาเมียพ่กกับฝ่าไปเก็บดอกพุธพ่อพ่เขามากับกาบจึกจึกคือกันกับลูก ดีใจอยู่บ่ลูกสิบวชดแมนแมนแมนอิริมบอกอิรีตัวมันสิบวัดโตสิบวดีดีบ่หำมบน้นีนเนะเพราะมคือดีแท้โอ้ยงออมมือทุกอกเลยจะมันพอดีใจแหงเลยอยากได้ยินคำนี้มาฮิงแล้วอะไรก็สร้างบ่ถอดหัวสวนให้น่าจะได้ก็เป็นของลูกอยู่แล้วบ่ให้พ่อดีใจแต่ดูละชาทุเลยจะเป็นดีใจแหงเปล่เมียเก็บดอกไม้มาพอดีหาคู่เอาเอาจานไปเอาเทียนไปหาคู่เอาทิมให เพชรในหลวงพอเอาว่างฮะละเอาพอก็แม่นางเฮียงกันนางติดกันเลยตีเราที่จะไปนางหางนางคือแต่งงานใหม่นั่นอานางเฮียงกันเอาลูกหัหน้าไปคุกเข่ากราบคุกเข่ากราบแม่ก็กราบแม่เอาหัวลงในตีเราผู้มีบุญคือโต้ไม่ต้องเอาหัวลงอย่าเอาแต่ด่าคืนที่เราเอาหัวลงเอากราบมันก็เห็นน้ำบาดเอายกขันคืนก้มหัวลงนโมสามจบนโม นโมนโมไหวตายเราเด้อบวานพ่อไม่ได้บวชบอกอ๋ขนาดบม่ได้บวชอิเลิยหลวงพ่อยอมหลับเฉพาะลูกได้แต่นโม่นโมเนาะเอ้าว่าน้ำหลวงพ่อนโมตาสะนโมตาสะพราะเขาว่าโตเออโตอะไรฮะโตอเออโตข้าว่าจะจบว่าต่ออีกบานี้พ่อกับแม่ พ่อก็แม่ผู้เป็นพ่อของลูกผู้เป็นพ่อของลูกลูกสีออกบวชลูกสิออกบวชเพื่อตอบแทนพระคุณเพื่อตอบแทนพระคุณที่พ่อให้กำเนิดที่พ่อให้กำเนิดที่แม่ให้น้ำนมและขาบป้อนที่แม่ให้น้ำนมและขาบป้อนก้ามมาได้ก้ามมาได้เคยเถียงพ่อเคยเถียงพ่อเคยเตะอุย่งนามใส่พ่อเคยเตะอุยงามใส่พ่อเคยเถียงแม่ เคยยิงแม่เคยกัดหัวนมแม่เคยกัดหัวนมแม่เคยเห็นเหแม่เสียใจเคยเหตุเลยกทำมาได้ทำได้ที่ลูกได้กระท่อที่ลูกได้กระท่ เจ็บไอ้พ่อแม่เสียใจเอ้ยไอ้พ่อแม่เสียใจให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมหให้เอ้ยพ่อแม่ไม่เสียก็ไม่บุญบรารมีอันใดบุญบรารมีอันใดที่พ่อแม่ได้สั่งมาลูกขอพ่อแน่เพื่อเป็นสิริมงคลในการบวชที่นี่ตลอดการและนานเทินกะพ่าวา่าเอา้าเอาขันไปให้พ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็บแขนอกัอกอักแล้วลงไส้เดียวหัน เอาเอาขันให้พ่อกับแม่ก้มหัวลงใส่ตักพ่อนั่นกับแม่นั่นเอาพวกเขาตู่เข้าไปพ่อกับแม่จับหัวมันพ่อพ่อก็จับหัวแม่ก็จับหัวมื่อหนึ่งก็จับขันต้องกันว่าน้ำกำมาได้กำอะไรติลูกติจิตีแล้วติลูกเห็นแล้วแม่คือบปวาระว่าไม่ได้ก็ได้กาวาน้ำในที่เรากำมาได้ ก็ไบบไี้ที่ลูกได้คิดนี่แล้วไอ้ลูกได้คิดนี่แล้วพ่อกับแม่ขออนุโมทนาบ่แม่ขออนุโมทนาไอ้ลูกตั้งใจบวชไอ้ลูกหลงเลยบวชไอ้พ่อแม่ได้เพลิงทั้งความเลืองไอ้พ่อไอ้แม่ไอ้พ่อแม่ได้สั่งมาลูกขอพ่อนั่นพ่อขออุทิศให้ลูกไอ้ลูกตั้งใจบวชไอ้ลูกผู้ขาดได้ตัดสทะตลอดกาลและนานเทินเอาเป้าหัวให้มัน แต่นำาลายพร้อมมันจังขังห่วยเอามาเราบวชได้ก็เราไม่ไง่ติ้ยาบ้าดอต่อดูอเผาหองโรงเรียนเลยหมอน,มนดดี่หมอยาดผู้ใดพอบวชเขามาปั๊บอัตมาก,กัเลยเบาน้ำดดีๆนะ่ะนะเป็นยังไงล,ล่ะลูกเป็นยังจังเผาโรงเรียนคู่าดให้นี่นะดาบูดาซื่อๆที่ประกอบใช้พอมเลย ผมยังไงก็เพมเลยเนี่ยผมบอกให้หนึ่งผมวันนี้ไปในผู้ใดเบอกง่ายเลยผมยังเสร็เลยเลยไม่สิผมไม่ยังใส่หลวงพ่อบรอกผมยังแล้วค่ะบนยังว่าหลวงพ่อหลวงพ่อบอกนั่ด,ออนดีกับบนยางใส่แล้วอยู่ไปอยู่มาพระผีบ้ามาอีกหาองค์ไม่ใช่มีแต่สักลายนักเลงทั้งนั้นได้แล้วเรื่องกูบา้าน แต่ฟาดดีๆกับอะไรน้ำเขาเนาะแต่ฟาดพ่บ่าเน้นพี่บ่าใต้เราเริ่มบาดนี่ก็เลยเห็นจะได้นอพาคไปพุกแน่น่ะไปพกาาุกวิธบดีทาวัดน้ำเขาแน่เฮ้ยคุ้นคุ้นลุงแน่ไปทาวัดน้ำมูอย่าปลุกอะไระอยู่บาดมีไฟกวนเลยแต่อะไรห <c oughs> ลงวงพ่อบพม่าเริ่มพิจเตอัตมาเนี่ยว่าเออปล่อยมันซ่อมมึงไปซ่อมมากกวนี่ก็เลยเอิญเน้นหน่อยนี่มาก หลุงเด่นหลุงเด่นมันน,น,นี่นะลูกยังเงิซอยหลวงพ่อแน่ได้บอกสอยยังเงิบสอยสอนพานัน่นหาองค์นั่นเขามาใหม่พวกซุ่มเลยจักไรนั่นก็มีนันช่วงนี้ครับซอยสอนซอยหลวงพ่อเนี่ยสอยเมื่อใดนี้ครับเขาตะผมนี่เงิอสอนบ่แม่นให้ลูกไปสอนไปบอกเขาดอกลูกตีสามให้ลูกลูกตีละครั้งเด้อลูกเด้อแล้วก็มานั่งสมาธิอย่าปาก บ่ายสามโมงก็ให้ลุงเน,นมนตีละครั้งอย่าปากหงบงแรงลุงเน่นตีละครั้งแล้วปั๊บก็กนั่งสมาธิก่อนมูย่าปากให้ลูกซอยหลวงพ่อเนีเ่ยเฮ็ดไปเนี่ยเดคลิปกูมือเดี๋ยวหลวงพอ่อยิงหาผู้แทนเพราะนายโยมตีละครั้งตีสามมาปาั๊บเน่นกันตีบ่ายสามมาเน่นกันตีเราบ่าปากเฮ็ดแต่เวียกทูกัถูก่นกกอนพาซุ่มพิบ่าวด้แต่ยืนเบิงนะ่งแนว บานนี้นั่งสมาธิโฮมแรงนั่งสมาธิได้เจ็ดมืออัตมาได้โอกาสก็เลยเขาเป็นนึ่งพนก็เห็นอาตมาอยู่ดอกพ้นันเริ่มงคือพอนะมากกับมาหมผ่าผูกคุณคุณผู้สาวคุณไปมีธบาีพ่อผู้สาวบอกพ่อแล้วผู้สาวเก่าผมกับพ่อยกเขาก็ใส่บาตรอัตมาอะไรแบบเป็นอย่างกันเขามาในสาราหลวงพ่อก็นั่งอยู่นี่มมพระโมเน่นก็นั่งอยู่นี่ มันคือว่าเรื่องผู้สาวคือโบข้ามหัวเจ้าของว่าเจ้าของหัวโปกหรือบบโปกงเคือบโบหงจักเก่งใจที่ว่าเจ้าของเป็นนักเลงสมบอกเขาเป็นนักเลงก็อย่าปากแข่งกันดีลหรเอาวะล่ะเอาวอบวัแข่งกันดีลหรเอาวอเอาวอมิดอยู่บ้านเทพพ่อแม่ยากลำบากเป็นไพ่ต่อสังคมแล้ว เขาม้าวัดก็ยิ่มาสั่งความลำบากเลยบมอลูกผู้ชายบ่ดบิลูกผู้ชายเออสามสอบกบอกกะจอกอะไรนาโตมีอะไรดิฮะบวชเขม้ายังมาสั่งความลำพ่ายเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกเ็ดบ่ได้ไปถึกเดี๋ยวนี้แล้วสินไปนุง้งกระเทยเ็ดชั่วอะไรเ็ดดีบ่ได้พึกตายแต่บ่เห็นบนนีน้ไผตีละครั้งนี่ครับตีสามไผตีนี่ครับใบสามไผตีนี่ครับ เอ็งก็ม sort of ีแต <t> ่เ <A> น่นจ้ามือเราดิเน่นตีเจ้ามือเจ้ามือเอ็งอ้ยังก็มีตเน่นตีเราเน้นกับ่ปากพาดึไปคบ่หรือเป็นอย่างเน่นกินเขาเท่าอย่างเน่นกินเขาท่งหูดังบอกพากกกินเื่อกันตัวคือขีรายกูเน่นแท้เน่นก็ติดยาปาเพื่คอกันตัวเผาหัวลเรียนเพื่คอกันตัวเน่นเขาังสงบไรพาตายบ่ใหเฮตดบ่ไรเหตุบ่ไรซึ่เดี๋ยวนี้ไปไปเดี๋นี้มุไปนี่อยู่ไอ้ผู้ชาย บวชเข้ามาแลจากอายที่เดียวยันไทบ้านพับน้ำได้โอกาสเท่ากับลูกเลยนะหายพอหายมาปั๊บเน้นเข่าภาษาพอดีเน้นกันแล้วว่หลุงพองศ์ผมอธิษฐานบมปากเรื่องคำสามเดือนสันตกบาทอีกสันตกบาทก็ให้ไปบินธบาตบ้านอือ้อจากอยากเน้นแล้วก็เหตุติล่ะให้จุดประกายให้เป็นตัวย่างหนามยอกหนามบงเน้นหน่อยแล้วก็เหตุไปบินธบาตม,ม,มือแรกก็ได้ตะกุวยก็ปทุเข็มแต่ยังแน่นเดีลูกก็เปิดบังบาทเพิ่น โอ้ยด e ีล้วลูกได้กล้วยกับปาทุเข้มย่างจงกรมเลื่นนั่งสมาธิดูดูเล้่อนหลักสวดมงคลก่อนนอนมือได้ลาบรดเน้นแล้วก็ย่างจงกรมแล้วก็สวนดี่สองมือดูมือดูมือดูแล้วก็ใส่ของเราอยู่ผูดเดียวมืออื่นมาไปบินฑบาตรเปิดเบิ้งเฮิ่นเห็นบ่อนในแต่ลาบอิริเบิ้งที่เราพระผ่าใหญ่ที่ใต้สูเน้นกับวไนใโหคือเหตุไดเบิ้งผ่าเหลียวเบิ้งผราเบิ้งไปเบิ้งมาได้ตีหามือ ลุงพอ่อลุงพอ่อผมก็อธิษฐานปอกาคือกันแล้วครับเราผมกัสีันตกบาทคือกันเอาไปเอามาพะผีบาทซุ่มนั่นอธิษฐานปอบาคึือกันไม่ไงอัตมาหวางวาบเลยวัดว,วัดอัตมามิตรภาเกือกเขาบันสามา,มบ,บ,า,บ,าบินสะบาทสันต๊บาทพอสันนำปนาอีกใบใบซีม่วงเครื่องตีลรข้างสันนำปนาเหลืออยู่แค่สามองค์นอกนั้นพอสันมิตระาติจะบบาทเบิ้พอสันบางองค์อดเขา่าวาดสิ ท่านจิตท่าใจเจ้าของเฮ็ดซัวมาแล้วเฮ็ดดีบ่ได้มันไม่ใจเจ้าของอยู่บอกกาดหัวนมแม่มาจาังเถ่อแม่เลี้ยงมามันจังปีทุกทรมานจาังปีอยู่ในท้องจังปีตั้งแต่นหน่อยเถ่ายไงได้ตอบแทนบุญคุณพญัอองแน่ทักษิณเนี่ยเพิเ่งเถ้ามุ่งมั่นส่งเรื่องให้เพิ่งเสียใจ,จเจ้าเถ้านับปฐวีเรื่องบวชเจ็ดปีพญังตีเหตุบ่ไ <laughs> ด้ตอบแทนบุญคุณเพนบ่ได้บอก ห้าปีกับบัคุ้มค่านังนมโฟเดอห่วยพระสุ้มมุนันเข้าไปกันเบิ้งที่เหล่าลพบกเฮ็ดมากขึ้กันสู้มากขึ้กันบ่แม่นหลวงพ่อไปอยากถึกก็อยากถึกคือกันลพ่อก็เป็นนักร้องหาภาษาผุนกับหงอยู่ยังยังบวชได้หลวงพ่อกเขคนคือกันตัวหลวงพ่อเมียนมาเมื่อไรมันคือทหอดผู้สาวไม่หายเมื่อกี้เขา่านผีเขาพระธาเมียนมาเมื่อไรยังเขาหาทุกประชันพระพ้นทุกประทัดทะลุจังเท่าหรอก แม่เบาเลยเพราะเราหันกระทางมันหันใสหันขวากระทางมันบุกเข้าไปพระสู้บนนั้นเอาเอาอดเขาองดันอดเขาเน้นก็อดเข่าอดนั่็อดเขาอดทิพามือพุนไม่ไงพอทิพามือปั๊บเขานั่งสมาธิบัดเขาสมาธิด้เพราะเขาสมาธิดาปรับก่ต้องไปบอกเขาเลยเรื่องอื่นบาดดีโอ้ยดีพระโลกเรียบร้อยเองรือัตโนมัติเลยมันสําคัญว่าเขาสมาธิดายที่นั่งอยู่นี่ได้จังไดจัคนบุ เมื่อหอดบานผู้ทก็บอกพูดอีติปิโชก็บบอีติปิโชมีแต่โชกันมืออื่นสื่อตัวไดให้เบอร์ออกมืออื่นอ้าวเท้าได้สามโมงห่ะเด้อติไปตรวจหมออ้าวให้ชุปูสุคนเด้อลูกเต่าเล่าหลานผู้ใดฟังอยู่เตรียมตัวเด้อลูกเด้อเจ็าสิว่าห้าบ่เถ่า ได้โอกาสได้ฟังมือนีแล้วเฝ้าทักตวงเอาตักตวงเอาจังไดนัด่นเบิงพอ่อยเด้อต่อไปห้องกสิิเป็นพอ่อยมียิ่งกับเบิงหลังคอมคอมแข,ข่บองวองกสิปิเป็นคือกันนั่เป็นตอนนั่นก็ยังค่ยอยู่เด้้าบุญหลายคือซุ่มไม่ไงซุ่มมิน่ไม่ไงซุ้มมือหน,มมนีมีลูกเต่าเราหลานเบิงพอมีบุญแต่ว่าเถาวางเถานี่ลูกหลานถิมเบิดิตาลิตดิตาลิตน อยากมูว่บาบาปกรรมมีบ่มีเด้อกเดอ้ออันนี้ว่าให้ลูกฟังเด้อไปเบิงโร่งพยาบาลเดล้อกเดอ้อผู้ใดมีบุญนั่นผู้เท่านี่ล,นลูกเต่าเราหล,ลานจิไปเบิงป้อนเขาให้พอผู้ใดบ่มีบุญเขาสิจับมัดใส่เตียงพยาบาลใหมมัดทั้งตีนมัดทั้งมืออยออ๋ออ,อ,ยอ,อยพยาบาลต่อยแก่แล้วอ๋ออ๋อเป็นยังเราขี ที่สองกัวโมงเราพอมันมวนบ่เอานอนใจเกี่ยวตสาเหตุเออด้ลูกเด้อบุญอยสไสบุญก็คือละบาปบุญอยสอยูเ่เงอนก็ได้บุญปฏิเหตุน้พอนน้ำแม่